สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมังกรนะครับ เป็นลัคนาจะเป็นราศีถ้าท่านเป็นมังกรท่านดูคลิปนี้ได้นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมกราคมปีใหม่นี้นะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานสัมผุดในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ ลัคนาราศีมังกรดาวประจำตัวท่านคือดาวเสาร์เลขเจ็ดเนี่ยครับนะครับณวันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะ อยู่มาตั้งแต่อ่ามีนาหกห้าแล้วนะฮะอยู่มาตั้งแต่มีนาหกห้าแล้วเสาร์เนี่ย อ่าเป็นดาวราชาครับเดินราศีละสองปีครึ่งโดยประมาณนะครับสองปีครึ่งโดยประมาณนะฮะ จะอยู่ตรงเนี้ยอยู่เป็นปีนะครับอยู่เป็นปีนะฮะ อยู่ถึง พฤษภาหกแปดนะ นะครับอยู่ถึงพฤษภาหกแปดนะครับถึงจะไปที่มีนแต่ก็ไปได้ไม่นานฮะเดี๋ยวกลับมาที่กุมนะฮะนะฮะเดี๋ยวก็กลับมาที่กุมจะไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็น่าจะแถวแถวกุมภาหกเก้าอ่ะที่ไปอยู่มีนอ่ะนะฮะนะครับณวันนี้ เดี๋ยวนี้เดือนนี้ยังอยู่ตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆ เป็นปีๆเลยนะฮะ ปีกว่าสองไม่ใช่ปีกว่าสองปีกว่าๆที่คุณจะต้อง ยุ่งวุ่นวายอยู่กับการเงิน ดีบ้างร้ายบ้าง แล้วแต่ ดาวอื่นจรมาไหว้กันอย่างไรอ่านะฮะดีบ้างร้ายบ้างนะครับ มันจะให้ดีตลอดหรือร้ายตลอดเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันจะดีๆสลับร้ายๆอยู่ที่ว่าเอ๊ะเดือนไหนอะไรตกอย่างไรให้คุณให้โทษอย่างไรแต่เสาเขาอยู่ตรงเนี้ย ก็ไม่รู้ว่า ตัวเสาเองเนี่ยจะมาบอกว่าร้ายอย่างเดียวดีอย่างเดียวไม่ได้ครับเขาอยู่สองปีครึ่งนะฮะ มีสลับกันอย่างที่บอกอะแต่แน่ๆ แน่ๆคุณจะต้องมีเหตุวางแผนทางการเงินนะฮะหรือข้องเกี่ยวการเงินค่อนข้างจะยาวนานหน่อยอ่าอันเนี้ยแน่ๆละนะฮะข้องเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งได้และจ่ายทั้งดีและเสียนะฮะค่อนข้างจะยาวนานสักนิดหนึ่งนะฮะในเดือนนี้ก็ทายอยู่เพราะว่าเสาเนี่ยเดือนหน้าก็ต้องพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยู่อย่างนี้ก็ต้องไปดูดาวอื่นเช่นตัวเองไปอยู่ภพการเงินปุ๊บเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้เงินคุณไปไหนล่ะเงินคุณไปอยู่ที่มีนภพสหัชชะนะครับ สหัชชะมันแปลว่าสังคมรอบข้างนะครับ เพื่อนหรือว่าญาติอ่าเพื่อนหรือว่าญาตินะครับ เงินเงินทองทองฉันไปอยู่ตรงนั้นนะเงินทองฉันน่ะฉันน่ะไปยุ่งกับการเงินและเงินฉันน่ะไปอยู่ตรงสหัชชะนะฮะ มีเหตุสัมพันธ์อะไรกับญาติ หรือไม่ก็เพื่อนนี่แหละ หรืออาจจะเรียกว่า สหัสชะมันเป็นการติดต่อด้วย นะในบางจังหวะมีเหตุให้ติดต่อทางการเงินเป็นพิเศษ นะครับราหูก็ดาวปีอีก นะครับดาวการเงินเนี่ยหรือดาวคือดาวใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องอะไรก็ช่างเหอะนะฮะมันจะยาวนานในเรื่องนั้นๆครับมันจะยาวนานในเรื่องนั้นๆดีก็ดีกันยาวๆเลเกเรร้ายก็ร้ายกันยาวๆเหมือนกันเหรียญมีสองด้านครับนะฮะบางคนก็ดีนานบางคนก็ร้ายนานดาวใหญ่นี่ ดีเป็นดีร้ายเป็นร้ายอ่ะ นะฮะดีเป็นดีร้ายเป็นร้ายอ่ะแล้วก็ยาวนานซะด้วยสิเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาไม่ค่อย ไม่เหมือนดาวเดือนนะฮะเดือนหน้าก็ขยับเรื่องราวก็เปลี่ยนไอ้นี้ ฉันแช่จอดแช่ป้ายเลยอ่ะจอดแช่ป้ายเลยยาวๆเลยเป็นปีอันนี้ก็ปีครึ่งอันนี้สองปีอันนี้ก็ปีหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ถือว่ายาว นะฮะยาวนานนะครับ มีเหตุทางการเงินเกี่ยวกับเพื่อนกับญาติหรือมีเหตุติดต่อทางการเงิน นะมีเหตุติดต่อทางการเงินนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูดาวจรดาวดาวเดือนนี่แหละที่มันขยับเร็วๆเร็วๆเนี่ย อะไรนะเป็นเหตุกระตุ้นไหม <laughs> อะไรนะเป็นเหตุกระตุ้นไหมนะครับ ทีนี้ราหูเงินเนี่ยอย่างที่บอกตัวเองไปอยู่การเงินเงินไปอยู่ตรงนี้ แล้วสหัสชะนะฮะ สหัสชะเขาไปไหนฮะเขาไปพันธุนะครับไปพันธุ ตำแหน่งพระรหัสสำสำหรับลัคนาราศี มังกร ดาวพฤหัสเป็นดาวให้คุณชัดเจนครับ นะครับพฤหัสเป็นดาวให้คุณชัดเจนครับนะฮะให้คุณในเรื่องไหนเหรอ ญาติผู้ใหญ่ นะฮะญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่คนในครอบครัว อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นจุดได้ถ้าเป็นทรัพย์สินล่ะ เกี่ยวกับอสังหาบ้านที่ดินยานยนต์ นะฮะให้คุณกับดวงชะตาของลัคนาราศี มังกรอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแต่ในเดือนนี้ฮะ แต่ในเดือนนี้นะฮะ มีเรื่องวุ่นวุ่น ให้กระทำละนะมีเรื่องวุ่นวุ่นให้คุณติดต่อละ อาจจะวุ่นวายเรื่องของอ้าวญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ พี่น้องคนในครอบครัวมีเรื่องวุ่นวุ่นอะไรเกิดขึ้น แล้วให้คุณติดต่อหรือถ้าเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ล่ะ มีเรื่องวุ่นวุ่นอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะบ้านอาคารโรงเรือนคือไอ้คำว่าบ้านเนี่ย มันไม่ใช่ว่าบ้านอย่างเดียวอาคารโรงเรือนด้วยเหมือนกันถิ่นอยู่อาศัยก็ได้ถิ่นอยู่อาศัยเห็นป่ะรายละเอียดมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันอยู่ในภพเรือนเนี่ยความหมายเขาจะ กว้าง คนเป็นล้านๆคนนะจะมาเรื่องบ้านอย่างเดียวอ้าวบางคนก็โรงแรมที่พักอาศัยก็ได้อะเห็นไหม ตีความกันละเอียดลงไปแต่ละคนมันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะฮะ เกิดเรื่องวุ่นๆอ่ะบางคนก็อาจจะวุ่นวายเรื่องที่อยู่อาศัย วุ่นวายเรื่องยานยนต์วุ่นวายเรื่องที่ดินที่มีอยู่ นะฮะ วุ่นวายซ่อมบ้านซ่อมรถแต่งบ้านแต่งรถ ได้ทั้งนั้นแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ทำแล้วดีนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ทำแล้วดีนะนะฮะทีนี้ อันนี้ต้องวัดวัดใจตรงพระรหัสนี้สักนิดหนึ่งว่าใส่หมวกอะไรมา ใส่หมวกอะไรมานะตรงนี้ถ้าทายพระรหัสล้นๆ ให้คุณครับยังไงก็ให้คุณครับต้องใส่ทักษะทักษะมีอะไร ทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีการกินีทั้งหมดแปดทักษะ จะเข้าข่ายดีงามก็เจ็ดหลัก นะจะเป็นบริวารอายุเดชศรีอะไรนะอันนั้นเขาเรียกว่า ฝั่งดี ไม่ค่อยเกเรเท่าไหร่ นะครับมีอย่างเดียว การกินีตกการกินีการกินีคืออะไรเหรอการกินีคือ ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงและไม่ดีอย่างไรไม่ดีในเรื่องพันธุนี่แหละ เกิดความวุ่นวายอ่ะสมมติว่าพระรหัสเป็นกาลี พันธุเกิดวุ่นวายอ่ะบางคนก็ญาติผู้ใหญ่มีปัญหาอะไรบางอย่างพ่อแม่ญาติพี่น้องคนในครอบครัวมีปัญหาอะไรบางอย่างบางคนก็เรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องยานยนต์มีปัญหาอะไรบางอย่าง ให้วุ่นวายแล้วฉันต้องแก้ไขอ่ะถ้าเป็นกาลี อ่ะถ้าเกิดทักษะดีล่ะอ่ะเป็นสีเงี้ยสิริมงคลเงี้ยอ้าว นะอันนี้ พระรหัสดีอยู่แล้วเป็นสีมาใส่อีก จะมีโชคเกี่ยวกับบ้าบ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุได้โชคเกี่ยวกับพวกนี้ครับ มีเหตุได้โชคมีโชคเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้หรือ ญาติผู้ใหญ่ให้โชคพ่อแม่ให้โชคคนในครอบครัวให้โชคญาติพี่น้องให้โชค นะแต่โชคในช่วงนี้ ต่อให้ได้มา ก็จะมีเรื่องวุ่นวุ่นสักนิดนึงนะบอกก่อน ไม่ได้ทายเสียนะทายว่าวุ่นวุ่นนะครับยุ่งยุ่งยุ่งเหยิงวุ่นจังเลยอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูดาวใหญ่กันสักนิดหนึ่งนะดาวใหญ่กันสักนิดหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ฮะโทษครับพูดผิดมาดูดาวเดือนดาวดาวใหญ่พูดนะมาดูดาวเดือนกันสักนิดหนึ่งอย่าใช้คำว่าดาวเล็กนะครับไม่มีใครเล็กกว่าใครหรอกครับ <laughs> ผมบอกบางคนเรียกว่าดาวเล็กดาวใหญ่ไม่มีเล็กหรอกครับ พระจันทร์เนี่ยเดินเร็วๆยังไม่ยังไม่เล็กเลยนะครับนะฮะเวลาเอาเรื่องเนี่ยน้ำตาจะร่วงเอานะฮะนะครับ ดาวศักดิ์ศรีของดาว เทียบเท่ากันหมดอยู่ที่ว่า อย่างอาทิตย์เนี่ยเขาก็ มีความหมายของเขาจันทร์อังคารพุธมีความหมายของแต่ละดาวแตกต่างกันออกไป เพียงแต่ว่าเดินเร็วเดินช้าเพราะว่ามันวงโคจรในวงโคจรนอกอ่ะอ่านะเหมือนว่าสนามแข่งเห็นไหมวงในวงนอกวงในหนึ่งรอบมันก็เร็ววงนอกหนึ่งรอบมันก็ช้าก็แค่นั้นเอง นะฮะขนาดของตัวดาวก็เป็นเรื่องของขนาดของตัวดาวแต่ แต่ละแต่ละดวงดาวฉัน ฉันก็มีหน้าที่ของฉันน่ะเออนะจะบอกหน้าที่ใครใหญ่กว่าใครไม่มีหรอกครับหน้าที่ใครหน้าที่มัน นะฮะ แต่ว่าเดินเร็วเดินช้าอ่ะเรามาดูดาวที่ดาวเดือนอันนี้เขาเรียกดาวเดือนดาวปีอย่างเงี้ยนะเพราะเดินเดินเป็นเดือนเดินเป็นปีอ่ะ เริ่มจากใครก่อนเริ่มจากอาทิตย์ก่อนแล้วกันอ่าอาทิตย์ อาทิตย์ มาจากสิงห์สิงห์เป็นใครสิงห์มาจากมรณะนะครับสิงห์มาจากมรณะ มรณะแปลว่าจากไปเจ็บไข้ได้ป่วยมรดกตกทอดนั่น นะครับมาอยู่เบื้องหลัง ดีนี้แหละ เอ๊ะฉันฉันมีโชคเกี่ยวกับพันธุบ้านที่ดินยานยนต์ครอบครัวให้อ้าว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 มีดาวอาทิตย์มาอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังคืออะไร มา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 ต่อท้ายนะอ่ะเบื้องหลังต่อท้ายก็ได้ นะฮะมาต่อท้ายก็ได้เหมือนกับ จะได้โชคแต่ยังอยู่ข้างหลัง ยังไม่สำเร็จนะ เหมือนกับจะได้โชคพันธุจะให้โชคอ่าอย่างที่บอกฮะพันธุเป็นญาติผู้ใหญ่เมื่อกี้ถ้าฟังดูจะรู้พันธุจะให้โชค แต่โชคนั้นมันมาแล้วล่ะแต่มันยังอยู่เบื้องหลังยังไม่ถึงเนื้อถึงตัวนะยังอยู่เบื้องหลังยังไม่ถึงเนื้อถึงตัวนะครับมีเกณฑ์ว่าในเดือนมกราคมเนี่ยนะ ลัคนาราศีมังกรนะฮะบ้านที่ดินยานยนต์ให้คุณแต่คุณประโยชน์นั้นน่ะ ยังอยู่เบื้องหลังนะครับเหมือนกับมาแล้วมาแล้ว แต่ยังไปหยิบไม่ได้ ด้วยเหตุละเหตุอะไรก็ช่างเถอะมันต้องมีเหตุแต่ละคนเหตุไม่เหมือนกัน <coughs> นะฮะ ยังหยิบไม่ได้ รออะไรฮะ รอทำอะไรบางอย่างกะทำอะไรบางอย่างแล้วฉันก็จะหยิบ นะฮะอาทิตย์เนี่ยอย่างที่บอกฮะเป็นเรื่องของมรดกตกทอดก็ได้นะฮะ หรือ เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ <coughs> โทษครับเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ กำลังจะให้คุณ ก็ได้ครับนะเขาอยู่ร่วมอังคาร อยู่ร่วมอังคารนะครับ อังคารเนี่ยมาจากพิจิกภพลาภะลาภะแปลว่าอะไรลาภะลาภผลครับงอกเงย นะ ถ้าเป็นมรดกล่ะ มรดกฉันกำลังงอกเงยแต่อยู่ข้างหลังทำอะไรบางอย่างก่อนเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นนะเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นเดี๋ยววุ่นๆแก้ไขปัญหาซะหน่อยแล้วฉันก็จะหยิบ อันนี้ได้ นะครับอันนี้ได้หรือ เรื่องเก่าๆนะฮะ เรื่องเก่าๆมีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นช่วยแก้ไขอะไรบางอย่างก่อนได้ไหม แล้วค่อยหยิบลาภหยิบผลเนี่ยอังคารเนี่ยมาอยู่ทั้งมรดกทั้งอังคารมาอยู่เบื้องหลังเนี่ย แก้ไขก่อนนะมันมีเรื่องวุ่นๆนะฮะแก้ไขเสร็จแล้วค่อยมาหยิบ นะครับแล้วค่อยมาหยิบ นะฮะ <coughs> ในส่วนนี้ถ่ายร้ายได้ด้วยนะครับดาวเนี่ยนะฮะให้คุณได้ให้โทษก็เป็นให้โทษได้ให้คุณก็เป็นดาวเสาร์ดาวราหูนะฮะอสูรดาวร้าย ให้คุณเป็นนะครับขอบอกนะฮะ ยังไงก็ให้คุณเป็นครับนะฮะหลายๆท่านที่มาดูดวงผมก็ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยเขาให้อย่างเงี้ย นะฮะแล้ว ก็ได้กันผมว่าที่ถ่ายก็ทุกท่านนะ <laughs> ทำร้ายก็ทำร้ายทุกท่านนะฮะให้ก็ให้ทุกท่านเหมือนกันนะครับก็อย่างนั้นแหละอัง คือมี มรณะมาต่อท้ายเนี่ยนะฮะ เหมือนกับ ถ้าระวังระวังความเจ็บป่วยนะครับลัคนาราศีมังกรนะฮะในเดือนมกราคม อันนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยก็แล้วกัน นะครับระวังเจ็บไข้ได้ป่วยก็แล้วกันนะฮะดูดูเอาหน่อยหนึ่งนะฮะดูนิดหนึ่งนะฮะ มีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยให้ดูดูนิดหนึ่งนะครับนะฮะ แล้ว อังคารเนี่ย นอกจากมาจากพิจิกลาภผลแล้ว นะฮะ เขายังมาจากราศีเมษพบอะไรฮะพบพันธุพันธุมาต่อท้ายเห็นไหมฮะ พันธุ มาอยู่เบื้องหลัง แล้วพันธุอ่าแล้วก็เบื้องหลังอ่ะไปสู่พันธุเหมือนกันนะครับตรงเนี้ย เหมือนกับเราจะบอกว่า ลัคนาราศีมังกรนะฮะเหมือนกับอังคารมา การันตีพฤหัสอีกทีหนึ่งเฮ้ย ช่วงนี้ ลัคนาราศีมังกรเนี่ย บ้านที่ดินยานยนต์ มีเกณฑ์ให้คุณประโยชน์อย่างมากนะครับมีเกณฑ์ให้คุณประโยชน์อย่างมากเลยแต่ช่วยแก้ไขเรื่องวุ่นวายสักนิดนึงก่อนได้ไหมข้อแม้มีอยู่อย่างนั้นแหละช่วยแก้ไขเรื่องวุ่นวายก่อนได้ไหมแล้วค่อยรับลาภรับผลไป นะครับ อังคารเป็นลาภผลเป็นพันธุจะมีลาภผลอ่านี่มรดกนะฮะ หลายคนไอ้คำว่ามรดกเนี่ย อาจจะไม่ใช่มรดกตรงๆก็ได้ครับ นะครับคำว่ามรดกเนี่ยมันแปลว่าเช่นมรดกทางสายเลือดอันนี้สายตรงหรือมรดกชาวบ้านเขาแล้วเราไปเอามาพัฒนาอันนี้ก็มรดกชนิดหนึ่งก็คือของเก่าก็ได้อะ ย่อยง่ายๆของเก่านี่แหละ นะซื้อบ้าน มีโชคได้บ้านได้รถได้ที่ดินไอ้ที่ดินมันของเก่าอยู่แล้ว นะเป็นเป็นอสังหาและยานพาหนะ เป็นของเก่า เป็นของเก่า นะฮะหรือหรือถ้าไม่ใช่ของเก่า ของสิ่งนี้เขาอยู่ทางไกลแล้วฉันได้มาอย่างนี้ก็ทายได้ นะครับนะฮะจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับจะอยู่ประมาณอย่างนี้และทีนี้ในภพลาภผลละใครมาอยู่บ้างอ้าวมีทั้งศุกร์มีทั้งพุธนะครับ อ่ะพุธก่อนเอ้ยศุกร์ก่อน ผมชอบพูดผิดเรื่อยนะสองดวงเนี่ย <laughs> พุธศุกร์เป็นพุธแต่พุธไม่ค่อยพูดเป็นศุกร์หรอกแต่ศุกร์ก็ชอบพูดเป็นพุธไม่รู้เป็นไรนะเอาดาวศุกร์ก่อน ศุกร์เป็นใครนะฮะศุกร์มาจากตุลก่อนใกล้ๆบ้านกัมมะครับกัมมะคืออะไรกัมมะคือการงาน กัมมะยังเป็นการกระทำด้วยนะ ฉันไปทำนั่นฉันไปทำนี่ ฉันไปโอนนั่นฉันไปโอนนี่เป็นกัมมะนะ นะฮะหรืองานที่ฉันทำอยู่จะเป็นงานหนึ่งงานสองงานสามก็ช่างเหอะกัมมะทั้งหมดแหละ แสดงว่า ในเดือนมกราคมเนี่ย นะมีดาวกัมมะมาอยู่ลาภะแสดงว่า นั่งสวยๆนั่งหล่อๆลาภผลไม่มาแน่ละงานนี้อันนี้เชื่อขนมกินได้เลยนั่งสวยๆนั่งหล่อๆไม่มีใครเอาลาภมาเฟี้ยงใส่แน่ละ แสดงว่า เกิดการกระทำขึ้นแล้ว เกิดการกระทำขึ้นแล้ว คุณต้องกระทำการอะไรบางอย่างเพื่อลาภเพื่อผลแล้วล่ะ นะครับและดาวศุกร์ยังมาจากพฤษภภพปุตตะ <coughs> โทษครับแหมอากาศเย็นๆเย็นจริงเย็นจริง <laughs> เย็นจริงนะ ปุตตะแปลว่าเฮ้ยปุตตะมันแปลว่าความยินดีด้วยนะ นะครับ กระทำอะไรหน่อยนะออกแรงหน่อยเกิดเรื่องวุ่นๆอะไรบางอย่างออกแรงสักนิด ทำสักหน่อยนึง นะครับ แล้วจะเกิดลาภเกิดผลครับ แล้วจะเกิดลาภแล้วจะเกิดผลนะครับนะฮะ ประมาณอย่างนี้นะครับแสดงว่านั่งเฉยๆไม่ได้แล้วนะฮะจะต้องออกแรงแล้วจะต้องกระทำแล้วนะฮะให้มันสำเร็จลุล่วงถ้าทำแล้วเป็นไงทำแล้วสำเร็จ <coughs> นะฮะทำแล้วสำเร็จนะครับ ทีนี้มาดูดาวพุธกันพุธเป็นใครพุธมาจากกันครับ กันมาจากไหนฮะกันเนี่ยสุภะครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล นะครับสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล ตรงนี้ตรงนี้ เอผมว่านะ ลาภผลครั้งเนี้ย นะฮะลาภผลครั้งเนี้ย มันน่าจะมีการเดินทางไกลๆไปกระทำแล้วล่ะดูแล้วอะเหมือนกับฉันต้องเดินทางไกลเพื่อไปกระทำอะไรบางอย่าง แล้วได้ลาภได้ผล นะฮะฉันต้องเดินทางไกลไปกระทำอะไรบางอย่างแล้วได้ลาภได้ผลนะครับ ดาวพุธเนี่ยเขามาจากมิถุนด้วย มิถุนเป็นอะไรมิถุนเป็น อริ อริคือใครอริคือปัญหาอุปสรรค ภาระหนี้สิน นะครับภาระหนี้สินในส่วนดี นะ มีเกิดการกระทำอะไรบางอย่างเพราะอะไรฮะไอ้ที่ต้องออกแรงกระทำเนี่ย นะครับ อริเขาอยู่ด้วยไง ที่ออกแรงกระทำเนี่ยอริอยู่ด้วยอริคือปัญหาอย่างที่บอกเกิดปัญหาแล้วนะ เธอไปแก้ไขหน่อยสิแล้วเธอจะได้ลาภได้ผล หรือ หรืออะไร เกิดภาระหนี้สินด้านลาภผลแล้วนะ ไอ้คำว่าเกิดภาระหนี้สินด้านลาภผลคืออะไร เกณฑ์นี้ทายว่าซื้อบ้านซื้อรถก็ได้ครับ เกณฑ์นี้ทายว่าซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะครับ นะแต่เป็นการซื้อเงินผ่อนหรือว่าไปยืมเงินมาซื้อก็ได้อะ จะผ่อนไม่ผ่อนไม่รู้ไปยืมเงินใครจะยืมเงินธนาคารยืมเงินใครก็ช่างเถอะไปยืมเงินมาซื้อ นี่แหละฮะ อริ เกิดภาระหนี้สินด้านลาภผล ลาภผลคือฉันซื้อบ้านฉันได้บ้านฉันซื้อที่ฉันได้ที่ฉันซื้อรถฉันได้รถหรือฉันซื้ออะไรก็ช่าง ฉันได้สิ่งนั้นแต่แต่ภาระหนี้สินฉันต้องเป็นหนี้ไปเอามาแบบเป็นหนี้อ่ะ ก็ซื้อคือน่าจะ ใช้สินเชื่อในการซื้ออ่ะหรือยืมใครจะยืมธนาคารจะยืมใครยังไงยืมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงช่างเถอะยืม มาซื้อ แล้วต้องคืนก็คือภาระหนี้สิน นะครับทายอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะคุณกำลังโชคดีเกี่ยวกับพันธุไอ้พันธุเนี่ย บ้านเนี่ย ของในบ้านก็พันธุนะครับทีวีตู้เย็นเนี่ยพันธุทั้งนั้นนะครับมันอยู่ในบ้าน มันอยู่ในอาณาเขตของของคุณเนี่ยมันอยู่ในอาณาเขตของที่คุณอยู่อะ เขานับพันธุทั้งหมด ตู้เตียงทั้งนั้นแหละอะไรอย่างอื่นก็ใช่ มันอยู่อาณาเขตของคุณอ่ะมันนับพันธุด้วย เครื่องไม้เครื่องมือนับหมด นะครับกว้างนะภพเรือนเนี่ยนะแต่ผมเนี่ยจะอธิบายเยอะๆเนี่ยเวลาไม่ไม่พอแต่ว่า ถ้าฟังบ่อยๆอ่ะจะผมก็จะแนะซ้ายแนะขวาแนะซ้ายแนะขวาก็จะค่อยๆเพิ่มเติมไปทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยนึกได้ก็เพิ่มให้ถ้านึกไม่ออกก็ขอโทษด้วยคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ <laughs> คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ <coughs> นะฮะ นี่แหละคุณจะมีโชคเรื่องนี้อยู่ คุณจะมีโชคเรื่องนี้อยู่ นะครับแต่เป็นโชคที่ มันมีอริอะนะมันมีอริ ต่อให้อะสมมติฉันมีเงินไปซื้อเอง มันจะมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ด้วย แล้วคุณก็แก้ไขคืองานนี้มีปัญหาอยู่ แต่ปัญหาเนี้ยจะเล็กก็ได้จะใหญ่ก็ได้ แต่คุณเหมือนกับจะเอาลาภเอาผลชิ้นนี้คุณต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็ถึงจะหยิบลาภผลบางคนก็แก้อย่างอื่นคือมีเงินอยู่แล้วอ่ะยังต้องมีเงินต้องยังมีเรื่องต้องแก้อีกยังมีครับที่ต้องแก้ไขแล้วถึงหยิบลาภผลต่อให้มีเงินเองหรือไม่มีเงินเองก็ไปหาหยิบยืมมาเพื่อไปเอาลาภผลนี้มาและตัวเองก็ใช้คืนอย่างนี้ก็ได้นี่แหละ นี่แหละ นะฮะ ถามว่าช่วงนี้ นะฮะช่วงนี้ ธนูเนี่ย นะฮะเอ้ยไม่ใช่ฮะลัคนามังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ย มีโชคเกี่ยวกับพันธุนะฮะ จะจะยังไงก็แล้วแต่ไอ้โชคเนี้ย ต้องแก้ไขอะไรก่อนแน่ๆมีอริมานี่ต้องแก้ไขก่อนแน่ๆนะฮะต้องแก้ไขก่อนแน่ๆนะครับหรือบางคนอ่ะตีตีความเพิ่มอีกหน่อยนึง ถ้าเอาดาวดวงเดียวอย่างเช่นอ่ะดาวศุกร์ ปุตตะ อาจจะในส่วนเสียนะ บุตรบริวาร มีปัญหา แล้วคุณต้องใช้ลาภผลในการแก้ปัญหาให้บุตรบริวารก็ได้นะครับ หรือการลงทุนอะไรใหม่ๆมีปัญหาแล้วคุณต้องเอาเงินที่เก็บไว้อะ ลาภผลที่มีอยู่อะ ไปแก้ปัญหาในการลงทุนนั้นๆอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับ อันนี้ก็ถ่ายได้นะครับ นะฮะนะฮะแต่ส่วนคู่ครอง คลิปนี้ไม่คุยทำไมถึงไม่คุย อะไรที่เกี่ยวกับจันจร ผมไม่ค่อยคุยเพราะอะไรฮะจันเดินต๊อกต๊อกสองวันครึ่งราศีสองวันครึ่งราศีนะฮะสองวันครึ่งหนึ่งราศีสองวันครึ่งต่อหนึ่งราศีเงี้ยเดือนหนึ่งเดินรอบจักรฉะนั้นมันต้องทายทุกๆสองวันครึ่งแหละ นะครับแต่จันเนี่ยสำคัญมากนะฮะ นะฮะจันเนี่ยเขาไว้ดูจันเดิมแต่จันจรเนี่ยดูได้ไม่ใช่ดูไม่ได้แต่มันต้องดูแบบโอ้โห กระชั้นชิดกันเหลือเกินอ่ะกระชั้นชิดกันเหลือเกินอ่ะถ้าจะดูจันก็ต้องออกกันทุกๆสองวันครึ่งอะฮะจันย้ายทีคุยกันทีจันย้ายทีคุยกันทีก็ใช่ที่เนาะอย่างนั้นใช่ไหมฮะมันอะไรมันจุกจิกเกินไปไหมอ่ะก็ได้นะฮะ บางคนเนี่ยอ่ะอย่างมิถุนเนี่ยการเงินผมก็ไม่คุยอย่างกรกฎดาวประจำตัวผมก็ไม่คุยเพราะมันเป็นจรนะอะไรที่เกี่ยวกับจันเนี่ยต้องขอเก็บเอาไว้เพราะว่าท่านเดินเร็วท่านเดินเร็วเราทายไม่ทันท่านอ่ะนะครับนะแสดงว่าเรื่องคู่ครองสำหรับลัคนามังกรเนี่ยจรผมก็ไม่ค่อยคุยเพราะว่าเกี่ยวกับจันอยู่ประมาณนี้เนาะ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  สวัสดีครับขอบคุณมากครับ